จำได้ไหม ดาวSeasons Change ล่าสุดขึ้นแท่นคุณแม่แล้วนะ โด่งดังแจ้งเกิดจากบทบาท บุตรดาว จากภาพยนตร์ดัง Seasons Change เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยสำหรับอดีตนางเอก นาบ ยุวทิศหรือชื่อเดิม นาบ ยุวนาถแต่พักหลังเธอก็ได้เฟตัวหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิง ผันตัวทำธุรกิจทอออนธุรกิจด้านสกินแคร์ และปัจจุบัน นาบ ยุวทิศก็ได้กลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วเรียบร้อย โดยเมื่อวันที่ 10 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2566 อดีตนางเอกได้เผยภาพคู่กับลูกน้อย พร้อมข้อความว่า Hello from my new family member V you be my baby be my soul be my you for my member ท่ามกลางชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดง และต้อนรับหนูน้อยกันเป็นจำนวนมาก ทีมงานทีนี้ .com ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ